Xamarin ยังมีโปรเจกต์อีกแบบหนึ่งสำหรับความต้องการพัฒนา mobile application นั่นก็คือ Xamarin.Forms เพื่อรองรับความต้องการที่จะลดเวลาในการพัฒนาแอปพลิเคชัน สองถึงสาม ระบบพร้อมๆกัน ดังนั้นหากจะมอง Xamarin.Forms ให้ง่าย โค้ชพลอยากให้เรานึกถึงงานจัดเลี้ยงที่พวกเราเนี่ยต้องเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งเราต้องเลี้ยงอาหารแขกในงานให้เหมาะสม ในตอนแรกเนี่ยเราอาจจะเลือกพ่อครัวฝรั่งสำหรับคนยุโรปที่มาในงาน แต่เผอิญงานนี้มีคนจีนมาด้วย จะเสิร์ฟอาหารฝรั่งให้คนจีนก็ใช่ที่ เราจำเป็นต้องมีพ่อครัวชาวจีนมาทำอาหารให้คนจีนโดยเฉพาะ ดังนั้นมันเหมือนกับเวลาที่พวกเราต้องการทำแอปเดียวกัน แต่ทำงานบน iOS และ Android อย่างละระบบนั่นแหละครับ แต่การที่เราจะต้องมานั่งสั่งออเดอร์ให้ทั้งพ่อครัวฝรั่งและพ่อครัวจีน ให้ได้อาหารเซตเหมือนกันทั้งหมด อาจจะเสียเวลาและพลังมากเกินไป เราเลยต้องเอาเชฟมาเป็นหัวหน้าพ่อครัวอีกทีครับ ซึ่งเชฟนี่แหละครับจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอาหารที่ต้องใช้ในงานเลี้ยง และเป็นคนสั่งให้พ่อครัวทั้งสองคนทำอาหารของตัวเองออกมาตามที่ต้องการ เช่น ถ้าทุกคนในงานเนี่ยไม่ชอบทานเผ็ด เชฟก็จะสั่งให้พ่อครัวแต่ละคนทำอาหารที่ไม่เผ็ดในรูปแบบของตัวเองออกมา ด้วยแนวคิดที่มีเชฟมาควบคุมและจัดการพ่อครัวแต่ละคนนี่เอง จึงทำให้แนวคิด cross platform ใน Xamarin.Forms เนี่ยเป็นจริงได้ โดย Xamarin.Forms เนี่ยจะมีโปรเจกต์หลายตัว เพื่อทำให้แนวคิดนี้เกิดขึ้นมาได้จริงครับ นั่นก็คือ Xamarin for iOS และ Xamarin for Android ที่จะลงลึกการทำงานในระบบของตัวเอง แต่ผู้ควบคุมการทำงานหลักของแอปก็คือโปรเจกต์ที่ สาม โดยโปรเจกต์ที่สามเนี่ยแหละครับ จะเก็บการทำงานที่แอปทั้งสองระบบใช้ร่วมกัน ซึ่งทำให้เราเข้าใจได้ว่าโปรเจกต์ที่ สาม นี้จะเก็บโค้ดที่ใช้ร่วมกันระหว่างระบบที่เรียกว่า share code นั่นเอง ดังนั้นแนวคิดแบบ cross platform ใน Xamarin คือการเพิ่มส่วนโค้ดที่ใช้ระหว่างโปรเจกต์แต่ละระบบเข้ามาครับ เพื่อให้แต่ละระบบมีความสามารถเหมือนกันในรูปแบบของตัวเอง